สวยจริงเลยองค์เนี้ย
ใช่
ได้ชัดมาก
ใช่ ถ้าสวยเนี่ยก็ราคาเขาก็จะจะแพงขึ้น แต่ที่สำคัญต้องแท้นะ แล้วก็วิธีการดูแท้ของผมอาจจะไม่เหมือนใคร นี่เลยด้านล่างนะด้านล่างเนี่ย เป็นเรื่องสำคัญเลยดูมานานแล้ว
ขอดูใกล้ๆเถอะขอดูใกล้ๆเถอะ
นะสั่ง อ่ะมาสิ เข้ามา ไม่ใช่จุดตายแต่อาจจะยังไม่มีใครชี้นะวิธีการดู ยี่ห้าศตวรรษเนื้อดินนะไม่ว่าจะเป็นเนื้อดินเนื้อแร่นะด้านล่างเนี่ยจะมีเส้นเห็นไหมจะมีเส้นเป็นบ้างๆนะเส้นเป็นบ้างๆวิ่งนะต้องเป็นแบบนี้นะถ้าเป็นผ้าถอดหรือผ้าเลียนแบบเนี่ยจะไม่เจอนะส่วนกรณีเรื่องของการแยกพิมพ์เนี่ยผมไม่ค่อยแยกเท่าไหร่เพราะว่าเนาะเนื่องจากว่าพระสร้างเป็นล้านองค์บล็อกแม่พิมพ์เนี่ยแม้กระทั่งคนที่แยกก็แยกไม่ครบจริงๆ เรามาดูแค่อย่างนี้ดีกว่าดูแท้และสวย เมื่อแท้และสวยเขาก็มีราคาของเขาอยู่แล้วนะเอาที่แท้และสวยก่อนนะ ส่วนในเรื่องของบล็อกพิมพ์เนี่ยค่อยว่ากันอย่างนี้นะครับติดหน้าติดตาชัดๆแบบนี้นะติดหน้าติดตาชัดๆแบบนี้สวยสวยๆแบบนี้นะครับก็ขึ้นพันอัพแต่ถ้าไม่มีหน้าไม่มีตานะครับ ก็ยังต่ำกว่าพันอยู่นะ เป็นพระที่น่าเก็บน่าใช้นะพิธีดีมากนะเกจิทั่วฟ้าเมืองไทยร่วมกันปลุกเสกนะถือว่าเป็นพิธียิ่งใหญ่ในเขาเรียกว่าพิธีกึ่งพุทธกาลนะถือว่าเป็นพระที่ต้องมีใช้นะใครที่เล่นพระไม่มีไม่ได้แล้ว